สำหรับวิดีโอส่วนนี้นะครับจะเป็นวิดีโอในส่วนของการ ใช้งานนะฮะเว็บไซต์ Thai eBay Master นะฮะว่าจะมีการใช้งานยังไง แล้วก็ดูวิดีโอของเรายังไง นะฮะหลังจากที่คุณได้ทำการ confirm อีเมลกับทาง Thai eBay Master แล้วนะครับหลังจากนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะก็จะมีอีเมล ที่ส่งมาจาก Thai eBay Master นะครับเป็นในส่วนของวันแรกเลยที่เราจะเรียนกันก็คือในส่วนของ eclass บทที่หนึ่งนะฮะที่จะส่งเข้ามาใน inbox ของคุณ นะฮะก็ให้เข้าทำไปทำการเปิดในส่วนของอีเมลตัวนี้นะฮะ ก็จะมีอีเมลเป็นภาษาไทยนะครับมาแล้วก็ มีลิงก์นะฮะมาให้ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปเปิดดู นะฮะก็คลิกเข้าไปเปิดได้เลย นะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่ ที่ ล็อกอินหรือว่าสมัครไว้แล้วนะฮะ คือหลังจากที่สมัครแล้วยืนยันอีเมลแล้ว นะครับ ก็จะสามารถที่จะเข้ามาในสู่ในส่วนของบทเรียนได้เลย นะครับแต่ถ้า ใครที่มาดูทีหลังนะฮะ อย่างสมมุติเดี๋ยวผมล็อกเอาท์ให้ดูก่อนนะครับ แล้วผมคลิกจากอีเมลมาใหม่นะฮะเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าดูวิดีโอได้เลยเพราะว่าเราสมัครแล้วแล้วก็ระบบจะทำการล็อกอินให้อัตโนมัตินะฮะแต่ว่าถ้า เราเพิ่งมาดูอีกวันหนึ่งหรือว่าปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะฮะเมื่อเข้ามาอ่านอีเมลของผมบทแรกแล้วก็คลิกลิงก์เข้ามาก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะฮะก็ให้ทำการใส่ ในส่วนของ username เข้าไปนะครับ แล้วก็ password นะฮะที่เราได้ทำการตั้งไว้นะฮะ จะให้จำเราไว้เลยก็ได้นะฮะก็กด คลิกที่ remember me นะฮะหลังจากนั้นก็กด login นะครับ เมื่อกด login แล้ว นะครับ ก็จะมีในส่วนของวิดีโอนะฮะบทที่หนึ่งขึ้นมานะครับ วิธีการดูวิดีโอให้ชัดเจนแล้วก็ ให้เห็นรายละเอียดนะครับผมแนะนำนะฮะจะมีในส่วนของ Control อยู่ข้างล่างนะฮะอย่าเพิ่งกด play นะครับให้ทำการกดขยายก่อน นะครับอยู่ที่มุมขวาล่างนะฮะ ให้ทำการกดขยาย หลังจากนั้นก็ค่อยทำการกด play นะครับ ตัวนี้เนี่ยวิดีโอก็จะเล่นแบบเต็มหน้าจอ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงถ้าเสียงเบาผมแนะนำให้ต่อเป็นในส่วนของ headphone นะฮะ หรือว่าต่อลำโพงใหญ่ๆ แล้วค่อยเปิดเสียงเอา นะครับ ถ้าใช้เป็นจากลำโพงโน้ตบุ๊กผมเกรงว่าจะได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หลังจากที่ผมได้ได้ทดลองนะฮะ อาจจะเป็นใช้หูฟังหรือว่าต่อลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ยินชัดเจนนะฮะ ถ้าต้องการที่จะออกจากหน้าจอ full screen นะครับ ก็กด escape นะฮะ ก็คืออมุมซ้ายของคีย์บอร์ด ของคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ ก็จะเข้ามาที่ ย่อหน้าเล็กๆตัวนี้ นะครับ ในส่วนของเมนูที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะสามารถ back เข้าไปสู่ของหน้า eBay Basic ได้นะครับ ในส่วนของหน้าหน้านี้นะฮะที่เราเข้ามาหน้า eBay Basic นะครับ ถ้าวันที่สองนะฮะก็จะมีบทเรียนเพิ่มเข้ามาเป็นบทที่สองนะฮะ แล้วสามารถที่จะกลับไปย้อนดูบทที่หนึ่งได้นะฮะ ถ้าเราผ่านวันที่หนึ่งมาแล้ว นะฮะ หรือว่าถ้าเข้าวันที่สามนะฮะ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมาอีกอีกบทหนึ่งก็คือเป็นทั้งหมดสามบท แล้วเราสามารถที่ย้อนดูบทที่หนึ่ง บทที่สองได้ นะฮะ คือว่าทางผมได้จัดการเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนตอนให้ ค่อยๆเริ่มไปทีละวันทีละวันให้เรียนรู้ไปทีละวันเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ค่อยๆโฟกัสแล้วก็ค่อยๆเรียนไปได้ อย่าง ไม่ต้องไป พะวงกับบทเรียนอื่นนะฮะ แต่ว่าถ้าผ่านบทเรียนแรกมาแล้ว เราอยากจะพอเข้าสู่บทเรียนที่สอง เราอยากกลับไปดูซ้ำบทเรียนที่หนึ่ง ก็สามารถที่จะดูได้ นะฮะ หรือว่าจะกลับไปที่หน้า main หลักก็คือ back to welcome to Thai eBay Master ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหน้ารวมนะครับ ก็ตรงนี้จะมีวิดีโอการใช้งานให้อยู่อีกอีกหนึ่งวิดีโอก็คือเป็นวิดีโอที่คุณกำลังดูนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมอาจจะเพิ่มเมนูอื่นเข้ามาในอนาคตอีก นะฮะสำหรับในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะมุมซ้ายก็จะมีในส่วนของ เมนู Log Out ก็สามารถที่จะกด Log Out ได้นะฮะ แล้วถ้าใครที่ต้องการที่จะเข้ามาทบทวนโดยไม่ต้องกดผ่านอีเมล นะฮะ ก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของหน้า Login ได้ นะฮะ ก็คือ พิมพ์คำว่า thaiebaymaster dot com slash login แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงหน้าใหญ่ให้นะฮะ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะ ลอง เมมเก็บไว้ก็ได้นะฮะ หรือว่า เซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ thai ebay master dot com slash login นะฮะ ลองดูครับ พอเข้ามาที่หน้า login นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือให้กรอกในส่วนของ username กับ password เข้าไป นะฮะ แล้วก็ login นะครับ เมื่อเราล็อกอินนะฮะก็จะเข้ามาในสู่ของ Thai eBay Master Member Area นะฮะก็คือเป็นหน้าหน้า ยินดีต้อนรับหน้าเมนูหลักนั่นเองนะฮะวิธีการจะเข้าไปดูก็เข้าไปที่ eBay Basic นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของวิดีโอในวันต่างๆที่ขึ้นมาถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนครบเจ็ดวันก็จะมีเจ็ดวิดีโอขึ้นมานั่นเองนะฮะแล้วก็อาจจะมี วิดีโอต่างๆที่ผมอาจจะได้จัดทำขึ้นมาเพิ่มเข้ามาให้เรื่อยๆนะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอการใช้งานก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครยังมีคำถามสงสัยอะไรนะฮะก็อย่าลืมเข้าไป โพสต์คำถามหรือว่าข้อเสนอแนะ นะฮะได้ที่แฟนเพจของผมนะฮะหรือว่าจะอีเมลเข้ามาโดยตรงที่ผมก็ได้ที่ master นะฮะ m a s t e r at thai ebay master dot com นั่นเอง นะฮะผมยินดีที่จะ น้อมรับ ทุกคำแนะนำและคำติชมนะฮะโอเคหลังจากนี้ก็ ขอเชิญพบกับ eBay บทที่หนึ่งได้เลยนะฮะในส่วนของ eBay การค้นหาสินค้าที่ขายได้และแนวทางสินค้าไทยครับ ขอบคุณครับ